ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
เส้นบนศีรษะเนี่ยต้องคมมี3เส้นคมๆเส้นผ่าปากนี่ต้องคมแบบคมชัดเลยนะครับเนี่ยเป็นบ้างตรงนี้แท้เลยนะครับถ้าหยิบขึ้นมาแล้วเป็นบ้างอย่างนี้แท้เลย นะครับแท้เลยหยิบขึ้นมาแท้เลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆอาทิตย์ครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระเนาะ เหมือนเดิมครับรายการหยิบกล้องส่องพระก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจทั้งศาสตร์และศิลป์ของพระเครื่อง ให้ท่านได้เรียนรู้ว่าพระเครื่องดูยังไงผมจะมาแนะนำพระเครื่องต่างๆในวงการที่มีมูลค่ามีราคาและเขาเล่นหากัน ได้พระแท้ๆดูพระเป็นเล่นพระได้หาเงินได้นะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันครับว่าหยิบกล้องส่องพระวันนี้จะมีอะไรให้ดูกันครับพร้อมแล้วไปครับ นะครับวันนี้ผมได้เหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย อันนี้สวยจริงๆนะครับสวยเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญแชมป์แบบ สมัยก่อนเนี่ยคนหาเหรียญแชมป์เนี่ยก็ต้องไปบุก2เหรียญนี้นะ ปัจจุบันนี้เจ้าของท่าน ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของท่านไม่อยู่แล้วนะเจ้าของคนเดิมที่ท่านหงหวงนะตอนนี้ก็เป็นต้องบอกว่าได้ออกมาเผยโฉมในวงการนะครับ ก็ท่านก็เป็นลูกค้าเราเนี่ยแหละนะครับ เหรียญนี้สวยมากสวยเรียกว่าสวยแชมป์ในผิวกระจกนะครับ เหรียญนี้มันจะมี2ตัวตัดก็คือตัวตัดหยาบนะครับแบบที่ผมถืออยู่นะเรียกตัวตัดหยาบนะครับมีตัวตัดหยาบกับตัวตัดละเอียดนะครับ ตัวตัดนี้จะเป็นตัวตัดนิยมที่สุดนะครับเป็นตัวตัดนิยมที่สุดเวลาดูผมเคยบอกไปแล้วนะครับดูความคมนะครับ เส้นบนศีรษะเนี่ยต้องคมมี3เส้นคมๆเส้นผ่าปากนี่ต้องคมแบบคมชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับบนศีรษะเนี่ยคมมากนะครับต้องบอกว่าคมมากเลยนะต้องคมแบบนี้เลยนะ เนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูดีกว่ามันจะได้ชัดๆเห็นไหมครับ บนศีรษะลางๆนะครับต้องคมนะครับ เส้นข้างเนี่ยตรงนี้ข้างยันตรงนี้เส้นแตก3เส้นนี้ต้องคมนะ ต้องคม เห็นไหมครับ เส้นผ่าปากต้องคมนะครับ และผิวเนี่ยเป็นกระจกเลยและมียาขัดดำๆเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยจะ ได้รับความนิยมนะครับในหมู่ข้าราชการทหารตำรวจนะครับนิยมมากนะครับ นิยมมากนะครับแล้วเหรียญถ้าสวยๆเนี่ย ดูจมูก โอ้โหจมูกนี่คมมาก สมัยก่อนเนี่ยเหรียญนี้ล้านกว่านะครับสมัยตอนที่มีคนบุกเยอะๆเนี่ยมีคนให้ไปตามเนี่ยโอ้โหให้ไปล้านกว่ายังไม่ขายเลยนะ ไม่รับไม่ขายนะ ไม่ขายนะตอนหลังก็ สมบัติผัดกันชมเนาะ เหรียญรุ่นนี้ก็ดูตัวตัด นะครับดูความคมก่อนดูความคมเรียบร้อยเหมือนกันนะสองเหรียญนี่เหมือนกัน ข้างแขนอะไรพวกนี้นะครับเส้นสายลายยันพวกนี้ต้องคมนะครับพวกดอกพวกนี้ เนี่ยพวกข้างๆพวกนี้นะครับต้องคมชัดเลยนะครับเส้นสายเนี่ยเส้นเลือดตรงนี้ขึ้นเลยนะครับมือช้างตัวนี้ต้องคม มากๆอ่ะนะครับต้องคมมากๆนะครับเห็นไหม ต้องคมแล้วผิวเนี่ยผิวตึงนะผิวจะต้องตึงนะเป็นกระจกเลยเนี่ยเขาเรียกว่าผิวกระจกนะครับ ผิวกระจกแล้วดำๆตรงหน้าท่านเห็นไหมดำๆเนี่ยเขาเรียกยาขัดนะครับโบราณจะเป็นยาขัดแบบนี้ นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับดูหูเจาะนะครับเล็กๆนะครับหูเจาะเล็กๆแล้วมีปิ้นเนี่ยเห็นไหมหูเจาะเล็กๆแล้วปิ้นเห็นไหมให้ดูอีกอันหนึ่ง หูเจาะเล็กๆเห็นไหมแล้วก็ปิ้น เห็นไหมครับ มีรอยปิ้นเห็นไหมครับมีรอยปิ้นมาข้างหลังนะครับและสำคัญเลยดูตัวตัด เหรียญรุ่นนี้นะครับประกบตัวตัดเลยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเขาเรียกตัวตัดหยาบนะครับตัวตัดหยาบตัวตัดหลวงปู่ทวดนี่จะมี2ตัวมีหยาบกับละเอียด นะครับเล่นเหมือนกันนะครับแต่ละเอียดตัวตัดละเอียดเนี่ยจะราคาถูกกว่านิดหน่อยนะครับอยู่ที่ความสวยนะครับ เนี่ยดูตัวตัดนะครับ เนี่ยถ้าตัดอย่างนี้แท้เลยนะครับมีบ้างๆอย่างนี้แท้เลย เนี่ยคุณดูตัวตัดเนี่ย จำตัวตัดแม่นๆเนี่ยตัวตัดนะครับถ้ามีบ้างๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขยายให้ดู เห็นไหม ลองพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นแท่งๆแบบเนี้ยบ้างๆแบบเนี้ยนะครับพวกนี้ถ้าเป็นตัวตัดหยาบบล็อกนี้แท้เลย นะครับนี่คือจุดจ่ายตังเลยนะ ข้างเหรียญเนี่ยคือจุดจ่ายตังเลยเห็นไหม เนี่ยลายเดียวกันเห็นไหมเพราะว่ามันออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน เห็นไหมครับ เนี่ยถ้ามีลายร่องๆอย่างเงี้ยเนี่ย คุณเปิดดูเนี่ยมีลายมีบ่าอย่างนี้นะ แท้เลยนะครับขายผมได้ขายผมได้นะครับ แล้วฝั่งนี้จุดจ่ายตังเลยนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าเราหยิบเหรียญมาอย่างนี้ใช่ไหมครับหยิบเหรียญขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หยิบขึ้นมาตรงนี้ คุณดูตรงนี้เลย ถ้ามีแท้เลยแท้ทุกเหรียญด้วย นะครับนี่จับมานะหน้าเหรียญนะจับมาประกบอย่างนี้นะ ถ้าหยิบขึ้นมานะครับแล้วเป็นบ้างแบบนี้แท้เลย นี่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้นะนี่คอเหรียญตรงนี้เห็นปะ เนี่ยมีขีดเส้นตรงนี้เห็นไหม แล้วเป็นเนื้อบ้างขึ้นมานะ เป็นนูนขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าอย่างนี้แท้เลย นะครับแท้เลย ผมส่องให้ดูเห็นไหม เนี่ยเป็นบ้างตรงนี้แท้เลยนะครับถ้าหยิบขึ้นมาแล้วเป็นบ้างอย่างนี้แท้เลย นะครับแท้เลยหยิบขึ้นมาแท้เลยนะครับด้านบนนะครับด้านบนอีกนิดนึง เนี่ยตรงนี้ นี่คอเหรียญตรงนี้นะ ถ้าเป็นบ้างแบบนี้แท้เลย เห็นไหมครับเห็นนะ โอเค แล้วก็บนหูก็มีอีกนะ จริงๆแล้วหูตรงนี้มีขีดอีกเนี่ยตัวนี้แต่ว่าเอาแค่นี้พอแค่นี้ก็รู้ละเกแท้นะครับและที่สำคัญถ้าบางเหรียญอยู่ในเลี่ยม ให้ดูตรงนี้ ถ้าบางเหรียญอยู่ตรงเลี่ยมนะแต่ไม่แนะนำนะคือต้องนี่ตรงนี้ถ้ามีติ่งอย่างเงี้ยแท้เลย ติ่งข้างเนี้ย เห็นไหมครับ ปิดติ่งปิ้นตรงนี้แท้เลย นะครับแต่ไม่แนะนำนะไม่แนะนำเพราะว่า คือต้องบอกว่าถ้า จะซื้อจริงๆก็แกะดูดีกว่านะครับเป็นตัวตัดไม่นั่นกว่าแต่พวกอย่างผมเนี่ยเวลาผมซื้อผมเห็นแค่นี้ผมรู้เลยเก๊แท้นะครับผมจำธรรมชาติของพระได้ นะครับและผิวกระจกนะผิวกระจกนะครับผิวกระจก ผิวแบบนี้นะครับผิวแบบนี้เลยนะครับอย่างนี้แพงนะครับอย่างนี้แพง ใครมีเสนอได้นะครับใครมีสนใจที่จะออกนะครับจะปล่อยจะแบ่งปันผมก็ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับนี่คือเหรียญป่าผากนะครับเลื่อนสมณผ่าปากเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปี08เนาะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับบอกแล้วหยิบกล้องส่องพระของผมมีแต่ความรู้นะครับ ดูพระเป็นเล่นพระได้กับหยิบกล้องส่องพระท่านเป็นแน่นอนผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้พระแบบที่ผมสอนท่านไปหรือรีวิวให้ท่านดูเหมือนแบบนี้ตำหนิแบบนี้ทุกอย่างเหมือนในนี้ท่านสามารถส่งมาได้ที่ Line แอดนะครับ TONE8888 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับส่งมาส่งรูปถ่ายชัดๆพร้อมเบอร์โทรติดต่อกลับถ้าผมสนใจพระท่านผมติดต่อกลับแน่นอนแต่ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028